โอเคครับทุกคนสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม ก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะกลับมาเล่นเขาเรียกว่ากลับหรือเปล่าก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง story แล้วก็ มาเล่นกากไปเทพของ map Anime World นะครับผมซึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ อี พี เท่าไหร่แล้วสอง สาม ไม่รู้ประมาณนั้นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ทำเอ่อไอดอลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปตะลุย story นะครับทุกคน ซึ่งอาจจะสักเล็กน้อยแล้วกันนะ การลง story ซึ่งผมลงกับเพื่อนสองคนนะครับ ก็ขอบคุณ คุณอาร์ตมากๆนะครับ ที่มาช่วยกันลง ซึ่งการที่ผมไม่ลงคนเดียวก็คือขี้เกียจนั่นแหละ เพราะว่าการจะกด skip ได้มันก็มันก็จะยากกว่าเดิมนะ ซึ่งเราก็ไล่ไล่แบบว่า <laughs> ไล่ลงทีละด่านนั่นแหละครับ ทุกคน ก็จะ นานหน่อยนะ ผมเลยมากับเพื่อนนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็วางมาที่ ลง story เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเป็น ห้องลงด่านนะครับ ซึ่งตอนนี้มาสองคนนะผมมากับเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่เอาไปก็เป็นสี สีอะไรจำไม่ได้ เออ เอาเป็นสีที่มันชนะนั่นแหละทุกคน นะครับ ผมก็มาลงด่านหิมะนะครับ อันแรกเลย ซึ่งตอนนี้ผมถึงด่านหิมะแล้วตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่ามันถึงแล้วนะทุกคน นั่นแหละผมก็มีทีมประมาณนี้นะ ทีมล่าสุดของผมก็จะมี ไอจังแล้วก็ลูเดียสแล้วก็เมกุมิ เออเมกุมินั่นแหละ แล้วก็เกโท แล้วก็อีกหนึ่งตัวตัวอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลงผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เน็กมาด่านถัดไปเลยก็จะเป็นด่านนี้นะ ด่านนี้ก็เป็นสี สีอะไรวะผมดูไม่ชัด เอาเป็นว่าเราต้องเอาตัวที่ชนะทางมานั่นแหละทุกคน ซึ่งผมก็มองไม่เห็นสีมันเหมือนกันนะนะแบบ มองไม่ชัดอะมันสีอะไรวะเนี่ย ดูไม่ทันด้วยนะ ผมเล็ง speed คลิปแล้วผมมาพากเอา ซึ่งเอาเป็นว่า ก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเพราะว่า ว่าเรามากับเพื่อนยังไงล่ะ โอเคครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลงด่านชิวๆ แบบชิวจริง อ๋อโอเคครับทุกคนผมจำได้เราเราต้องเอาตัว ตัวสีเขียวมานะ ถ้าผมจำไม่ผิดด่านเมื่อกี้ที่เราผ่านไปอะ ซึ่งเพื่อนผมเอามานะ ผมไม่มีตัวสีเขียวเลย ผมก็อัพให้เพื่อนนะ ซึ่งมันสามารถอัพให้เพื่อนในทีมได้ เป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะ ผมก็อัพช่วยเพื่อนด้วย ส่วนด่านนี้น่าจะ ให้เอาสีฟ้ามานะครับทุกคน เออ มันก็จะแสบๆตาหน่อยนะทุกคนก็บอกเลย มันจ้าซะเหลือเกินนะนะ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ มันจะมีตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะด่านเนี้ย ซึ่งผมเอาตัวเออหน้ากากมานะ เป็นธาตุสีฟ้า ที่เหลือก็ เป็นพวกแบบโนเอลพวกอะไรแบบนี้นะครับทุกคน เป็นของเพื่อนผมอีกเช่นเคย โอเคครับก็ประมาณนั้นแหละ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ก็อัพช่วยเพื่อนแล้วก็วางตัวเรื่อยๆครับ ปั๊มตังปั๊มอะไรก็ลงด่านไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปหรือว่าเร่ง speed คลิปให้เลยแล้วกันนะครับทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพราะว่าคลิปนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะอยู่แล้วนะ นอกจากลงด่านนะครับทุกคน โอเค งั้นก็เดี๋ยว speed คลิปไปเลยแล้วกันเนาะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงมาประมาณด่านแล้วสองสามด่านนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รอเพื่อนมาลงอยู่นะครับ โอเคนะ เออ ก็คือรอเพื่อนผมเข้ามาอยู่ ตอนนี้ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทำการลงต่อนะ เออ ไป ไปกันต่อ โอเค มาดูที่ด่านนี้จะเป็นด่านอะไร โอเคครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นกลางคืนนะครับ โอ้โห รูมันแสบตาจริงๆเลย ก็นี่เลย ก็เอาตัวสีฟ้ามาเพิ่มนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากนั้น เพื่อนผมก็เอาตัวสีฟ้ามาเพิ่ม ผมก็เช่นกัน ผมเอาตัว ตัวมิวะหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันนะ ไอ้น้องหัวฟ้านั่นแหละทุกคน ก็มาเพิ่มหนึ่งตัวนะ แล้วก็ที่เหลือผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากอัพตังค์ แล้วก็วางตัวไอตัวกันบ้านนะครับทุกคน วางช่วยเพื่อน แล้วก็วางเขาเรียกอะไร เกตโท แล้วก็วาง เออ ไม่ได้วางเนี่ย แล้วก็อัพให้เพื่อนนะ ซึ่งผมอัดคลิปช่วงดึกก็จะเมาเมาหลอนๆแบบนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ ก็คือเอาง่ายๆนะคือพูดไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้จะคนดูจะรู้เรื่องหรือเปล่านะ แต่ผมก็พยายามเออพูดให้มันรู้เรื่องอะไร เออสรุปรู้เรื่องไหมเนี่ย เออเอาเป็นว่าประมาณนั้นนะทุกคน ก็ผมน่าจะลงแค่ด่านนี้ให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นการทำตัวดีกว่า เดี๋ยวผมไปทำตัวละครนะครับ คลิปหน้า เป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับผม ก็อาทิตย์ละคลิปนั่นแหละ ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ลงนะทุกคน ไม่ได้ไลฟ์ด้วย อาทิตย์ละคลิป เดี๋ยวกลับมาลงรัวๆให้นะ ถ้าผมว่างนะทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงด่านมาเท่าที่กำหนดก็คือด่านของด่านโจโจ้นะครับ ผมก็ลงเสร็จแล้ว อนาคตผมก็จะมาลงเพิ่มเป็นด่านแบบต่างๆนะ เพราะว่ามันต้องผ่าน story ด้วย บางด่านมันถึงจะหาแบบวัตถุดิบมาได้นะครับ ใน dungeon นะครับทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดู เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บุยบุย